สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ห่อกลับไปกินบ้าน เจ้าของร้านทำตัวไม่ถูก สองมนุษย์ยาย ขโมยอาหารบุฟเฟ่ต์กลับบ้าน เพจ เฟซบุ๊ก โพสต์ข้อความระบุว่า เตือนภัย ผู้ประกอบการร้านบุฟเฟ่ต์คุณยายทั้งสอง ไม่น่าทำแบบนี้เลย วันนี้คุณยายทั้งสอง มาทานอาหารร้านเราอีกครั้ง เราก็ดีใจที่คุณยายมาทานบ่อย ไม่เคยคิดที่จะจับตามอง เพราะคิดว่าคุณยายชอบทานอาหารทะเล แต่แล้วความจริงก็ปรากฏ คุณยายขโมยของเรากลับบ้านเป็นจำนวนมาก โดยเตรียมกล่องมาจากบ้านเป็นอย่างดี เอากลับเยอะ จนลูกค้าหลายโต๊ะสงสารทางร้านมากระซิบบอกเรา เราจึงแอบดูกล้องวงจร แล้วก็เป็นจริงตามนั้น ทางร้านตกใจมาก ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ไม่อยากเรียกตำรวจ ตัดสินใจเดินไปบอกให้หยุด คุณยายออกอาการโมโหใส่ แล้วอ้างว่าท้องเสีย จะเอากลับไปกินที่บ้าน แต่คุณยายนั่งนาน และไม่เห็นมีอาการท้องเสียแต่อย่างใด รู้สึกเสียใจมาก อย่าไปทำแบบนี้กับร้านอื่นอีกนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มากระซิบบอก ทางร้านพยายามไม่จับตาดู อยากให้ลูกค้านั่งทานแบบสบาย ต่อไปขออนุญาตตรวจกระเป๋าแล้วล่ะค่ะ ล้อเล่นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ